สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารีวิว Revo Cab Z Edition นะครับผม ตัวเตี้ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สีเทา สวยเลยนะครับ ในรุ่นแคปเตี้ย Z Edition นะครับผมไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟตัดหมอกมาเนาะ แต่ว่าไฟตัดหมอกเราติดตั้งให้ได้นะครับผม ในรุ่น Cab Z Edition นะครับผมให้ล้อแม็กมาทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่น Entry เป็นล้อแม็ก ขอบ 16 นะครับผม หน้ายาง 215 ซีรีส์ขอบอยู่ที่ 56 นะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับผม ด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ด้านท้ายจะเป็นแบบดรัมเบรกเนาะ ไฟท้ายนะครับผม เป็นโคมขนาดใหญ่เลยนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 จะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับ ในรุ่น Z Edition เนาะ มาดูในห้องเครื่องยนต์นะครับผม Hilux Revo Cab Z Edition เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับผม จับคู่กับเกียร์เดินหน้าออโต้แบบ 6 สปีดเนาะ ห้องเครื่องถือว่าสวยงามเลยนะครับ ใน Cab Z Edition นะครับผมไฟเลี้ยวก็ให้มานะครับ อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ สวยงามเลย ไปดูภายในครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผม ปรับมุมมองของกระจกมองข้างด้วย ไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับผม ในรุ่น Entry จะไม่มี ระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ กุญแจเป็นแบบปรับพับเก็บได้นะครับรีโมทเนาะ ระบบเครื่องเสียงนะครับเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ Bluetooth Air เป็นแบบแมนนวลนะครับผมปรับมือ แต่ว่าใช้งานง่ายนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดินหน้าแบบ 6 สปีดนะครับ เกียร์เป็นแบบเกรดไทนะครับ ขั้นบันได มาพร้อมกับ ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ให้เลือกใช้งานด้วยนะครับ ส่วนของเบาะนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับผม เบาะผ้านะครับคู่หน้านะครับ ส่วนของเบาะนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผม ในคันนี้นะครับผมเป็นแบบ smart cab นะครับเปิด cab ได้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็เวลาเรา ขนสัมภาระขึ้นลงก็สะดวกสบายนะครับผม ช่องด้านท้ายขนาดใหญ่เนาะ ส่วนความจุของถังน้ำมันนะครับที่ 80 ลิตรนะครับ รองรับน้ำมันสูงสุดที่ B20 นะครับผมดีเซล B20 นะครับ สำหรับ Hilux Revo Smart Cab Z Edition นะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ มีสีสีให้เลือกนะครับผม คันนี้จะเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็มีสีขาว สีบรอนซ์เงินและสีดำนะครับ ให้ลูกค้าเลือกนะครับสำหรับสีขาวราคาจะถูกลง 7,000 นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ